สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแกะเครื่องทำน้ำอุ่น Hitachi นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ รุ่น เอช อี เอส สามห้า อาร์ นะครับ ตัวนี้ ก็เก่าแล้วนะครับ ถอดออกมาจากที่บ้านนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้ผมจะมาถอดให้ดูครับ นี่ครับ มันแค่เหลืองเฉยๆครับ ที่จริงมันก็ยังใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้ก็น่าจะหลายสิบปีแล้วครับ นี่ครับก่อนอื่นนะครับ เราต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับ นี่ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลยดีกว่าครับ นี่ นี่ นี่ครับ หมุนนะครับ หมุนแบบนี้ โอเคครับ <coughs> เมื่อมันหลุดออกมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาเก็บไว้ดีๆนะครับ ห้ามให้มันหายครับ โอเค ต่อไป เราก็ยกอันนี้ขึ้น ยกตรงนี้มันจะขึ้น ยกตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นมาครับ โอเคครับ นี่ อันนี้ก็จะหลุดลงมา หลุดมานะครับ แล้วก็เอาเก็บไว้ก่อน แล้วเราก็ มันจะมีตัวล็อกอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำไปแบบพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ มันก็จะหลุดมาแบบนี้นะครับ นี่ เราก็จะเห็นข้างในนะครับ ขอกลับด้านมันมาก่อนนะครับ โอ้ เสียง เสียงครับทุกคน เสียงแบบ เมื่อกี้เสียง นี่นะครับ เสียงเมื่อกี้เสียวฟันมาก อันนี้นะครับ เป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ สามารถเอาออกมาล้างได้ครับ แต่อันนี้ผมมาล้างนะครับ ก็สามารถถอดวาล์วมาด้วยครับเนี่ย แต่ผมก็เอามาล้างนะครับ นี่ นี่ผมขอบอกก่อนนะครับ ว่าไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟเข้านะครับ นี่ก็เป็น Circuit Breaker นะครับส่วนนี้ไฟสถานะที่มันบอกตรงนี้นะครับ Power Heater เนี่ยครับนี่ Power จะเป็นสีเขียวครับส่วน Heater จะเป็นสีแดงแบบนี้ครับนี่ครับ ตัวปรับอุณหภูมินะครับ ใช้งานได้ปกติเลยครับ เครื่องตัวนี้แค่เก่าเฉยๆครับ นะครับ Circuit Breaker ยังใช้ได้ปกติครับ นี่ครับ ปุ่ม push on off ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ นี่คือหม้อต้มครับนี่ เป็นแบบนี้ครับ ข้างใน เดี๋ยวผมจะถอดวาล์วมาให้ดูครับ นี่ นี่ครับ ก็จะมีตรงนี้เหมือนกันครับ ข้างในเรามาดูกัน เออ <coughs> อาจจะมีเศษ อะไรพวกนี้มาครับ เครื่องตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นานมานานแล้วครับ ไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว เพราะว่าห้องนั้นเป็นห้องเก็บของไปแล้ว มันไม่ใช่ห้องนอน มันคือห้องเก็บของไปแล้วครับทุกคน ห้องอันนั้นอะที่มันมีเครื่องทำน้ำอุ่น Hitachi ตัวนี้ สามพันห้าร้อย วัตต์ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้อันนี้มันตรงก่อนนะครับ นี่ตรงข้างหน้านี้มันตรง นะครับ นี่ครับเป็นทองแดงนะครับ นี่นี่ที่ผมบอกไปนะครับมันจะมีล็อกตรงนี้ สองจุดนะครับนี่ ซ้ายกับขวาครับนี่ครับ ผมจะมาดูโชว์ข้างหลังมาให้ดูก่อนนะครับนี่ นี่ครับนี่ครับ นี่ฉนวนกัน ความร้อนครับ น่าจะใช่ครับน่าจะเป็นฉนวนฉนวนกับกันความร้อนนะครับนี่นี่คือ ความร้อนนะครับ อันนี้เป็น อี แอล ซี บี Checker Reset อี แอล ซี อี แอล ซี บี ใช่ไหม อี แอล ซี บี Checker นะครับนี่ เนี่ยครับส่วนนี้คือปุ่ม on off ครับอันนี้ อี แอล ซี บี Checker เนี่ยมันจะไปทำแบบนี้ครับพอเราเปิดอยู่ใช่ไหม แล้วพอเรากดมันมันก็จะ นี่ครับมันก็จะตัดไฟ ครับ นี่ ครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาประกอบเข้าข้างในให้ดูนะครับ นี่ นี้ไม่ได้วางบนผนังนะครับตัวนี้วางที่พื้นนะครับ โอเคผมขอวางกล้องก่อนนะครับ นี่ครับวิธีการใส่คืน ก็ใส่ปกติแล้วครับ กดปกติครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับ แบบ แป๊บนึงนะครับ ยังไม่ตรงนะครับ อ๋อผมลืมไปทำไมถึงไม่ตรงผมลืมเอาอันนี้ออกครับ ผมลืมเอา ตัวกลมๆนี่ออกที่เอาไว้ให้ปรับอุณหภูมิ เนาะ ลืมเอาออกนะครับ ผมก็ว่าทำไมใส่ยากจังที่แท้ก็ผมลืม ออกเอาออกเฉยๆนี่ครับ นี่ครับ อย่าลืมกดเช็คตรงนี้ด้วยครับว่าแน่นยังของผมตอนนี้แน่นแล้วครับ ก็เอาอันนี้ใส่คืนโอเค แล้วก็เอาน็อต <coughs> มา ขันตรงนี้ครับ ขันไปด้านขวา จะได้แน่นนะครับ นี่ครับ โอเคครับนี่ แน่นแล้วครับ นี่ครับแน่นปกติแล้ว นี่ครับ ยังปกติอยู่ครับ เนี่ยกดได้ ปกติครับ ส่วนตรงเนี้ย ถ้าคุณสงสัยว่ามันคืออะไรมันจะเขียนว่าคำเตือน อะไรไม่ติด สายดินอะไรนี่แหละครับ จำไม่ได้ครับ บางทีนี้มันก็ ไม่ไม่กดไม่ค่อยลงเท่าไหร่ครับ นี่ครับนี่ นี่ยังไม่ได้ จ่ายไฟเข้าไปครับสติ๊กเกอร์ นี้ตอนนี้ไม่มีไม่มีรุ่นนี้ครับไม่มีขายแล้วครับตอนนี้จะมีแต่ว่าเป็นทรงนี้แต่ว่าไม่ใช่สีแบบนี้ เป็น หกพัน วัตต์ครับ แต่ว่าตัวนี้ สามพันห้าร้อย วัตต์แต่รุ่นที่มีขายอยู่หน้าตาแบบนี้ ตรงนี้เขียนว่า หกพัน วัตต์แล้วก็เขียนว่า เอช อี เอส หก เอ้ย เอช อี เอส หกสิบ อาร์ นะครับ ก็จะ แต่มันจะไม่ใช่สี อะไรสีชมพูน่าจะสีชมพูนะครับอันนี้น่าจะสีชมพูมัน ผมว่ามันจะเป็นแบบสีแบบเงินเงินนะครับ แบบรุ่น เอช อี เอส หกสิบ อาร์ ครับ ผมอาจจะพูดผิดว่า H E S หก ห้า R นะครับ อาจจะพูดผิดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ รุ่นนี้ก็ เก่าครับ รุ่นนี้ก็ ถ้าจะเรียกว่าไม่เก่า ก็ดูก่อนนะครับ เหลืองครับ เนี่ยครับ เหลืองหมดแล้วครับ โอเคครับ นี่ใช้งานได้ปกติครับ นี่ครับ นี่ครับ ถึง max ก็ ไม่มีการสะดุดนะครับ แต่อันนี้แค่เป็นแบบ นี้คืออยู่ระดับ off ถ้าเกิดมีเสียง อย่างนี้นะครับ คือ เปิด เปิดให้มีความ อุ่นแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนไปทางนี้ก็มีเสียงแบบ มีเสียง นี้คือเราปิดนะครับ นี่ มันจะโชว์ไปที่ตำแหน่ง ส่วนเนี้ยมันก็จะไปแบบ เย็น จนถึงร้อนสุดนะครับ เนี่ยครับ ร้อนสุด โอเคครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น Panasonic ครับ แบบ กึ่งดิจิตอลครับ จะเป็นแบบหน้าจอดิจิตอล แล้วก็เป็นแบบปุ่มกดครับแบบ คือ เดี๋ยวผมจะโชว์รูปภาพของพานาตัวนั้นให้ดูนะครับ สี่พัน กว่าวัตต์ครับ พานาตัวนี้ครับ พานาตัวนั้นครับ เพราะว่าเปลี่ยน เพราะว่าจะรีโนเวทบ้านนะครับ ตัวนี้ก็เก็บไว้ครับ นี่ครับ Hitachi ครับ เดี๋ยว ผมก็จะลงคลิป Hatari H F W สิบแปด R หนึ่ง แล้วนะครับ เพราะว่าตอนตอนนี้มีแต่คนโหวต อาร์ หนึ่ง หมดแล้วครับ พี เจ ขีด เอส แอล หนึ่งแปดหนึ่ง โหวต สี่สิบ กว่าคนนะครับ แต่ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ อาร์ หนึ่ง ได้ ห้าสิบ กว่าคนครับ นี่ครับ เครื่องทำน้ำอุ่น Hitachi นะครับ เดี๋ยวผมรอรอสักรอสักกี่วันเนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะมาลงคลิปนะเนี่ยครับ โอเคครับ ทุกคนครับ โอเคครับ ทุกคนผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเรานะครับ